สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม วันนี้ได้ใส่การ์ดอวยพรตรุษจีนให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ความหมายคือสุขสันต์ปีใหม่ สองศูนย์สองสาม ขอให้ทุกท่านเงินทองใช้ไม่หมดสุขภาพแข็งแรงค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อรับแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า แปด รายการ ชิ้นแรกชุดสร้อยคอทับทิมพม่าประดับเพชรพร้อมต่างหู สร้อยคอทอง สิบแปด เค หนัก สามสิบเจ็ดจุดห้าหก กรัม ช่วงจี้ยาว สิบแปด เซน สร้อยกว้าง หนึ่งจุดแปด เซน สร้อยยาว สิบหกจุดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ทั้งสร้อยคอและต่างหู ประดับเพชรเกสรรวม ห้าจุดสามห้า กะรัต ทับทิมพม่า สีชมพูแดง สิบสามจุดแปด กะรัต พร้อมใบเซอร์ ชิ้นนี้เป็นงานสวย setting หวานสามารถใส่ประดับออกงานเพิ่มความหรูหราในการแต่งกายได้ดีค่ะ ทั้งสร้อยคอและต่างหูมาเป็นเซต ต่างหูทอง สิบแปด เค หนัก สิบเอ็ดจุดสองห้า กรัม ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสูง สาม เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบหางกระรอก ทั้งเซตราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้มาเป็นชุดต่างหูและสร้อยคอค่ะ งานดีไซน์สวยโมเดิร์น เนื้อทับทิมทั้งชิ้นงานใส ทางร้านมาพร้อมใบเซอร์ระบุว่า Vivid Red ค่ะ ใช้ทับทิมทรงมาคีประดับและเพชรที่ประดับก็ขาวเล่นไฟดีค่ะ เป็นงานที่สามารถนำมาใส่ออกงานหรือใส่ทำงาน ก็ดูสวยหรูหรา สร้อยคอทองหนักรวมกว่า สอง บาท เป็นชิ้นงานที่ทองหนักหนาแข็งแรงทั้งต่างหูและสร้อยคอค่ะ ต่างหูไพลินซีลอนล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้า กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดแปดสอง กะรัต ไพลินซีลอนสีน้ำเงินใสพร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสาม เซน ราคา สามหมื่นสาม พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำสไตล์เรียบหรูค่ะ setting ดูไม่ฉูดฉาด แต่ความสวยงามอยู่ที่พลอยไพลินซีลอนและเพชรที่ล้อมค่ะ งาน setting แบบนี้สามารถนำมาใส่ในชีวิตประจำวัน ใส่ทำงานหรือใส่ออกงานก็ดูสวยหรูดีค่ะ ต่างหูมุกประดับเพชรตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดเก้าห้า กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดสามหก กะรัต มุกญี่ปุ่น สีขาวขนาด แปด มิล ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดสาม ยาว สองจุดหก เซน ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting สวยหวานค่ะ งานมุกสามารถใช้กับการแต่งกายได้ในหลายๆสีนะคะ ยิ่ง setting เป็นตุ้งติ้งก็จะทำให้ชิ้นงานสวยหวานยิ่งขึ้นค่ะ แหวนมรกตแซมเบีย ล้อมเพชร ล้อมมรกต เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดหกเจ็ด กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดสี่สี่ กะรัต มรกตแซมเบีย สี่จุดสี่แปด กะรัต พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สองจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ชอบมรกตค่ะ ประดับมรกตเขียวสวยไว้ตรงกลาง ล้อมด้วยเพชรหนึ่งชั้น และล้อมรอบด้วยมรกตแซมเบียแต่ละเม็ด ชิ้นงานสวย setting หรูหราใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูเต็มหน้านิ้วค่ะ แหวนพลอยหลากสีประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดเจ็ด กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดหนึ่งสอง กะรัต พลอยประกอบด้วยโทปาส เพอริดอต และซิทริน หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำพลอยสีหวานแต่ละเม็ดมาประดับเป็นกลีบดอกไม้ค่ะ เพชรประดับที่เกสรและบ่าข้าง ชิ้นงานดูสวยหวานน่ารัก พลอยแต่ละเม็ดเล่นไฟดี งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำจากต่างประเทศค่ะ ต่างหูมรกตโคลัมเบีย เก้าจุดสามแปด กะรัต ประดับเพชร ตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดสามหก กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดแปดเจ็ด กะรัต มรกตโคลัมเบีย พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดสอง คูณ สองจุดห้า เซน ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้มรกตโคลัมเบียถึง เก้ จุดสามแปด กะรัตค่ะ เนื้อมรกตใสสวย งานมรกตโคลัมเบียเม็ดใหญ่ขนาดนี้ใส่ประดับขึ้นมาดูสวยเด่นสะดุดตาผู้พบเห็นแน่นอนค่ะ ต่างหูทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดหนึ่งห้า กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดเก้าสี่ กะรัต ทับทิมพม่าสีชมพูแดง สามจุดห้าสอง กะรัต พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดแปด เซน ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้ตัวก้านเสียบอยู่ด้านบนสุดนะคะ แต่หากคุณลูกค้าต้องการปรับก้านเสียบให้อยู่แนวกลาง ทางร้านสามารถทำสะพานเชื่อมแนวกลางได้ ก็จะมีค่าบริการในการปรับแต่งสเปคนะคะ งานชิ้นนี้สวยค่ะ setting ดูหรูหราค่ะ กำไลนพเก้าประดับเพชร เรือนทอง เก้า เค หรือทอง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบเจ็ด กรัม ประดับเพชรกุหลาบรวม ยี่สิบห้า ตัง กำไลหน้ากว้าง ศูนย์จุดแปด เซน รอบวง สิบเจ็ดจุดห้า เซน กำไลทรงวงกลม กำไลเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่มาในสภาพดีค่ะ กำไลหลากสีสันด้วยพลอยนพเก้า ด้านท้องกำไลฉลุลวดลายสวยงาม เป็นงานที่ใส่ขึ้นมาแล้วดูสีสันสดใส มีความเชื่อว่าหากผู้ใดครอบครองนพเก้าอัญมณีเก้าชนิด จะนำพาสิ่งดีๆเข้าหาตัวปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ให้กับผู้สวมใส่ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ